สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำถั่วลันเตาผัดไส้กรอกครับ ไฟลุกครับ เริ่มต้นนะครับ ถั่วลันเตาผมลวกมาแล้วนะครับ ลวกไว้ก่อนนิดหน่อยครับ เริ่มปรุงกันเลยครับ ใส่กระเทียม น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรส น้ำตาลทรายเล็กน้อย น้ำเปล่าครับ จะได้มีน้ำขลุกขลิก เริ่มทำกันเลยครับ จุดไฟครับ จุดไฟตั้งกระทะครับ ผัดไฟลุกเหมือนเดิม ใส่น้ำมันพืช เตรียมตัวผัดถั่วลันเตาไฟลุกครับ พร้อมครับ เปิดไฟให้แรง ควันขึ้นกระทะ เอียงกระทะมาหนึ่งด้าน ด้านหนึ่ง ด้านใดด้านหนึ่งครับ ให้ไฟแลบกระทะนะครับ เตรียมตัวครับ ไปเลย พร้อมเสิร์ฟครับ ใส่พริกไทยป่น พร้อมเสิร์ฟ